ครับผมก็อยู่ที่ Comson นะครับผมวันนี้มารีวิวอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น Comson มาแซล ดอกกี่นิ้วนะครับ
รุ่น 4.5 นิ้วเบิ้ล
4.5 นิ้วเบิ้ลนะครับ ก็คือ 4.5 2 ดอกนะครับ ในตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวก็ มาดูสเปคในการทำงานนะครับ ว่ามีฟังก์ชันการปรับยังไงบ้างนะครับ แล้วก็การชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวดูด้านบนก่อนนะครับ ด้านบน คือมี
ก็จะมีปุ่ม power นะครับ
power นะครับ เปิดนะครับ
แล้วก็มีปุ่มเช็คแบตเหมือนเดิม
ตัวนี้เช็คแบตนะครับ ก็คือเช็คแบตสัญญาณแบตว่า
ว่า
สถานะไฟนะครับ ว่าอยู่
เหลืออยู่เท่าไหร่
ระดับไหนนะครับ
อันนี้ก็เป็นปุ่ม volume นะครับ เป็น volume ลูกบิด volume อันนี้ cut เสียงเบส
เสียงเบสนะครับ
เสียงแหลม
แหลม
อันนี้ก็เป็น AUX นะครับ ซึ่งเอาไว้ต่อสัญญาณจากภายนอก
ครับผมก็สามารถต่อไมค์จากตัว มิกเซอร์นะครับได้นะครับ
มิกเซอร์ครับ
ตัวนี้
นี่ก็เป็นปุ่มชาร์จแบต
ครับผมก็ชาร์จในการชาร์จครั้งหนึ่งนานไหมครับ
ก็ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ
15 ถึง 20 นาที
แบตตัวนี้ก็จะเป็นแบตสเปคแบตก็อยู่ที่ 12.6 โวลต์ 6 แอมป์นะครับ เป็นแบตลิเธียมนะครับ
เป็นแบตลิเธียมนะครับ แบตลิเธียมก็คือแบตเหมือนแบตโทรศัพท์นะครับ
ก็
เดี๋ยวหมุนนิดนึงได้ไหม
ครับ
ดูด้านหลังนะครับอัน
ด้าน หลังก็จะเป็น
นี้ด้านหลังนะครับ
ลมหลัง
มีลมหลังออกตรงนี้นะครับ ก็ใช้แบตลิเธียมนะครับ ในการชาร์จหนึ่งครั้งอยู่ได้ประมาณ
ถ้าเปิดเบาๆทั่วไปก็ 2-3 วันก็ไม่หมดครับ
ครับผมอยู่ได้นานนะครับ
แต่ถ้าเปิดพีคเปิดสุดๆก็อยู่ประมาณ 12 ชั่วโมงครับ
ครับผมในการชาร์จนะครับ ก็เหมาะสำหรับที่จะออกไป ปิกนิกหรือว่าสังสรรค์ข้างนอกได้นะครับ หรือฟังในห้องเบาๆนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตัวนี้นะครับผม น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักอยู่ประมาณ 7-8 กิโลครับ
7-8 กิโลนะครับ มีสายหิ้วให้นะครับผม มีสายหิ้วนะครับ แล้วก็ กี่ส
ขนาดี สีดำจะมีทั้งหมด5สีเหมือนกันครับสี
อ๋อมี5 สีนะครับ มี5สีให้เลือกนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรนะครับ
ดำน้ำตาล น้ำเงิน
อันนี้น้ำตาลนะครับผม
ครับ
ดำน้ำตาลน้ำเงินนะครับ ครับผมแล้วก็ การจัดส่งยังไงครับ
จัดส่งก็คือส่งฟรีครับในราคาที่
ส่งฟรี
4,900 บาทครับ
4,900 นะครับ ส่งฟรีนะครับก็คือจัดส่งฟรีในราคา
ส่งฟรีครับ
4,900 นะครับ เป็น ราคาสบายกระเป๋าแล้วกันนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้นะครับ Comson มาแซลนะครับ
รุ่นดอก 4.5 นิ้ว
4.5 นิ้วเบิ้ลนะครับ2ดอกนะครับ
2 ดอกครับ
ก็คืออยู่ตรงส่วนไหนครับ
อยู่ตรงนี้
ดอกประมาณ
ดอกอยู่ตรงนี้ กับตรงนี้ครับ
ครับผม
ตรงนี้จะเป็นเสียงแหลม
โอ้
เสียงแหลมตัวนี้ใช้ของ JBL นะครับ
ครับผมเป็นเสียงแหลมของ
2 ดอก
JBL 2 ดอกเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ราคาจับต้องได้นะครับราคาจับต้องได้และคุณภาพเสียงก็โอเคนะครับ
ครับ
สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผมจะขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ add ไลน์นะครับไว้หน้าคลิปนะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับผมเดี๋ยวฟังเสียงอีกนิดนึงนะครับ Comson มาแซลนะครับ
เมื่อเจ้าไปดีมันเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีน้ำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลุ่ม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อเย็นในซุ้มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจสำได้ ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อเย็นในซุ้มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้
โอเคครับ โอเคครับ นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก็ตามเบอร์โทรหน้าคลิปนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรนะครับ Comson มาแซลนะครับรุ่นนี้ก็ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับขอบคุณนะครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงในตรงนี้ ในวินาทีนี้ คงบ่มี จบแบบเท่ๆเสียงปรบมือต้อนรับพี่เพชรสหรัฐครับ
จบแบบแท้ๆอย่างออกกันเว ความหักสองเฮา ยินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผู้แขนส่งเธอ ดีใจน้ำเนอเย็นในซุ้มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจสำได้
เสียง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 
โอ้ย อยากอายส่งเจ้าของได้บัดนี้วะ บ่ได้ฮู้ว่าสิมางานไงบัดนี้เทื่อเด้ สวัสดีนะครับพี่น้องครับสวัสดีนะครับผม มีหม่องลงฟองอยู่บ่เนี่ยสิได้ระมัดระวังในการย่าง ส่งในกับบ่ได้ใส่เด้อพี่น้องเด้อขอโทษได้หลาย
เทวดาของผมมาแล้วครับเทวดาอีกหนึ่งคนของผมครับ
โอ้ Happy Birthday ครับผม โง่ในสายตาเธอ ก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเมื่อว่าเจ้ามีภัย แกล้งโง่ยื้อใจเพื่อให้เจ้าลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงปานโดยตาเจ้ายังนอกใจมา
เมื่อเจ้าสิไป กับพ้องเข้าใจเหตุผลอยู่ลายได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลา
เป็นแต่แซ่บแต่เบียร์
กลายเป็นโต มือเจ้าไปดี แม่นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆ
โอ้ยไปที่
ที่นำเขาหน้าที่แฟนเก่า คือลบเจ้า จากใจ
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเมื่อว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้า ลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นโต เฮา เมื่อเจ้าไปดีแมันเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลุ่ม ผู้แขนส่งเธอ ยินดีน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้